อืม
จักเลขหยังล่ะซาวซื้อเอา
ห้าถือติ
หามันถือ
ฮะ
หามันถือ
เลขยัง
ซาวซื้อ
สาวซื้อ you know สาวซื้อซื้อไปเบิดสุดโตอ่ะ ก็อาจารย์บอกว่าซื้อเลขอะไรแล้วมันก็จะถูกถูกว่าถ้าเรามีดวงแมันบอ
ก็ซื้อซะไปบอก
เออ
แต่ยังไม่ได้ดู
มันต้องถูกสักตัวล่ะศูนย์ถึงเก้าเนี่ยอะ
บอแม้นหมายว่าเราจะได้กี่กี่ใบห้าสิบใบ
บอลุงแกไม่ได้ซื้อไปเยอะขนาดนั้น หนูก็ไปอุดหนุนให้กำลังใจลุง
สิบใบที่สิบใบหนึ่ง
สองใบ <laughs> ชุดชุดละสองใบ แกไม่ได้เอามาชุดใหญ่ แกก็คงทุนไม่เยอะ หนูก็อุดหนุนลุงแก่ๆเนาะ
ถึง
มาด้วยมามาด้วยเรื่องวันหวยออกนะคะ
ซื้อ ซื้อถึงยี่สิบใบไหม
ถึงอยู่หลายตัว
โอ้ย
ถึงอยู่หลายตัว
เริ่มแล้ว
เออไม่ได้เอามาด้วยอ่ะอยู่บ้าน
มันจะออกสี่โมงนี่
เริ่มเล่นลอตเตอรี่แล้วนี่
เอ้ยเดี๋ยวกลับไปลุ้นที่บ้านรีบร้องเพลงแล้วรีบกลับรีบกลับ
โอ้ยอาจารย์เต้ย.